สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่อง รีเจนซี่ CHANNEL FC นะครับ มาทำบุญนะครับ ที่วัดป่านะครับ ป่าสามัคคีธรรมนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะ ช่องนี้เกี่ยวกับพระเครื่องก็ต้องมาเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ นี่มาทำบุญนะครับวันนี้ พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ว่า ความสวยงามของวัดป่าเป็นไงบ้างนะครับ โอ้โห สวยงามจริง นี่ครับ โอ้โห ต้นไม้อะไรไม่รู้นี่ นี่ครับ ไม่แน่ใจทำไมตามวัดต้อง มีต้นแบบนี้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ นี่ สวยจริง วันนี้มาแบบเรียวๆนะครับ โอ้โห นี่ โห ตรงนี้ไม่รู้งี้เมื่อวานมากวาดก็ดีแล้วเนาะ เมื่อวานพอดี กวาดแต่ตรงนู้นนะครับ ไม่รู้ขอให้เข้าเปล่าตรงนี้ วิหารอะไร วิหารขันติโกนะครับ นี่ สวยจริงๆครับ เป็นพระแบบว่า โห ดูดิ ทางร้อยเอ็ดนี่แบบจะต่างกับทางแบบว่า ของทาง แถวในเมืองนะครับ ดูพระดิครับเนี่ย โห ถ้าเข้าได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลย สวยงามจริงครับ ขออนุญาต เข้าไปหน่อย นี่ครับ นี่ดู พระพุทธรูปนะครับ ต่างจากแบบว่า ดูดิ ดูองค์พระดิ โอ้ สวยงามจริงๆครับ นี่ดูพระตรงข้างหน้านะ เป็นแบบหินนะ นี่ เป็นแบบว่าแกะสลักนะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นนาง หรือว่าเป็นอะไรครับนี่ โอ้ย ทำจากหยกด้วยครับ สวยจริง นี่ โอ้โห สวยมาก แต่โอ้โห ไม่มีใครทำความสะอาด เพราะว่าไม่แน่ใจนี่ เดี๋ยวพามาดูนะครับ โอ้โห บอกแล้วครับ พระเครื่องต้องมาสายนี้ครับ โอ้โห สายมูครับผม นี่ สวยจริงนี่ โอ้โหแตกต่างกันเลยอ่ะเป็นอุ้ย เป็นหยกทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าเป็นหินอ่อน พี่ท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้ครับนี่โอ้โหดูนี่ นี่มีพระเฮ่งเจียเอ้ยอันนี้เรียกสังพระสังกระจายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ นี่ โหเข้ามาขนลุกเลยครับ นี่อันนี้เป็นโหพระนาคปกปะเนี่ย โอ้สวยงาม แล้วก็มีแบบว่าโอ้โหถ้าทำความสะอาดนะ เนียนเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูโอ้โหผมไม่กล้าขึ้นไปไง เพราะว่าเป็นวัดป่าผมก็กลัวแบบว่า ไอ้นี่หรือเปล่าโอ้โหแต่ดูดิ สวยจริงครับ นี่ มีพามาดูเรื่อยๆนะ นี่นะครับโอ้โห วัดป่าทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สวยงามจริงๆ นี่มีน้ำมีน้ำ นี่ดู นี่ องค์นี้เรียก พระอะไรนะ นี่ โอ้โหสวยจริงครับ เข้ามาแล้วผมขนลุกมากเลยอะแบบ เหมือนจริงเลยอะครับโอ้โหแบบเหมือนแบบ มีจิตวิญญาณนะครับ คลิปนี้ถ้าพูดถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครขอโทษด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับนี่ดู อันนี้แปลว่าอะไรไม่แน่ใจ อ๋อมีช้างมีลิง นี่ โอ้โหสวยงามจริง โอ้เป็นไงครับ ถูกใจใครบ้างไหมนะครับวันนี้นะครับโอ้โหแบบมาเรียวๆครับผมมาทำบุญครับ นี่ โอ้โหสวยงามจริง ดูดิ ถ้าแถวแบบในกรุงเทพไม่น่าจะมีแบบนี้หรือว่ามีก็แนะนำมาด้วยนะครับเผื่อผมจะได้ไปนะครับนี่ สุดยอดครับผม นี่ ดูบรรยากาศ โอ้โหสวยงาม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นที่ไหนหรือว่าเป็นอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ